ไหนอาจารย์ต้อย ได้ปลาป่ะ
โอ้ย ดูสิ นี่
โอ้
พี่น้อง
โอ้ พี่น้อง ปลาดุก เมื่อวานฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกทั้งคืนเลย ทั้งคืนทั้งวันเลยพี่น้อง เนี่ยอาจารย์ต้อยเอามองไปใส่ อู้ ได้ปลามาเยอะนะนี่ นะ ปลาดุกเนาะ
ปลาดุก
ปลาดุกปลาหมอมันตายบ่นี่
ตายบ้าง ยังเป็นบ้าง
โอ้ อาจารย์ ดูพี่น้องนี่ นี่ถอนยังไม่หมดนะนี่ นี่ใส่ริมคลองเนาะ ตรงที่เราเคยไปใส่ใช่ไหม
ใช่
นี่ แล้วก็นี่ที่แกถอดออกแล้วนะพี่น้องนี่ โอ้ เสียดายปลามันตุ๋ยไปเยอะแล้วเนาะ อาจารย์ถอดปลาก่อน ปลาหมอเนาะตัวนั้น เดี๋ยวปลาหมอ ปลาหมอกินกำลังดีเนาะ มันกำลังมันนะ แต่อาจจะยังไม่มัน มันไม่มากนะอาจารย์เนาะ โอ้ พี่น้อง ดูปลา โอ้ ถ้าเมื่อคืนถ้าไป
ดูอะ
ไปดูอะ โอ้ ถอดไม่ไหวเนาะ
เออ
เออ คืนเราไม่ได้ไปถอด โอ้ ปลาดุกมันก็อ้วนเลยเนาะ แต่ตัวมันก็รุ่นนี้แหละ ปลามันเยอะนะพี่น้อง ฝนตกมันก็เลยแบบ มันเลยเป็นอะไรนะอาจารย์ มันวิ่งเนาะ เออ ปลามันวิ่งนะพี่น้อง แล้วมันก็วิ่งติดตะข่าย นี่ตะข่ายกี่เซนนี่
3 เซน 3 เซน
3 เซนเนาะ ตะข่าย 3 เซน 3 เซนครึ่งวะ โอ้ พี่น้องนี่ ปลาดุกนี่ใหญ่นะ สอง สาม สี่ตัวเลยนี่
แต่เมื่อคืนแต่เราไปดูก็ โอ้
เอาเมื่อคืน แต่เมื่อคืนฝนมันตกเนาะ เราก็ไปเลยไม่ได้ไป แค่จะไปหนาวก็หนาวอาจารย์เนาะ
เย็นด้วย
มันหนาวด้วยเนาะช่วงนี้เนาะพี่น้องนี่ ไมโล ออก อย่าให้มันเน่าก็พอเนาะ ถ้าไหนที่มันตายแล้วมันเสียเราก็ตากแดดไว้เนาะอาจารย์เนาะ ฝนมันตกนะพี่น้องในช่วงนี้ ลมเย็นก็หนาวเนาะ โอ้ย ถ้าเมื่อคืนไปดูเนี่ย กำลังดีเลย ปลามันจะคงความสดอยู่นะอาจารย์เนาะ
ใช่
แล้ววันนี้จะไปใส่อีกไหมนี่
เดี๋ยวไปล้างก่อน
อ๋อ เดี๋ยวถอดตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปล้างเนาะ แล้วก็
ไปใส่
เดี๋ยวค่อยไปใส่ใหม่อีกเนาะ
ใส่ใหม่
โอ้
ถูกป่ะ
อ่ะ ลำลาพี่น้อง อ่ะ อาจารย์
ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่นะครับ
เจอกันใหม่